สนับสนุนโดย
ชาหมักคอมบูชาบิทเก้น ดื่มกับอะไรก็อร่อย มีโปรไบโอติกที่มีชีวิตด้วยนะ เปรี้ยวหน่อย
อร่อยใช่เลย
ถ้าพูดถึงวงร็อกอีสานหนึ่งในนั้นต้องนึกถึงวงอีเกียจากสังกัดอนุร็อคมิวสิกเจ้าของเพลงมันๆอย่างบ่ให้น้องอักเสบออกไปเลาะและอ้ายบ่ถึกใจสิ่งนี้งานนี้เราไปอัปเดตผลงานของวงนี้จากหนุ่มเอสอีเกียนักร้องนำกันเลย
ตอนนี้กำลังเข้าที่ประชุมกันอยู่ครับเริ่มประชุมกันแล้วนะครับว่าเพลงต่อไปของอีเกียจะเป็นเพลงอะไร
อืมคิดไปแล้วคอนเซ็ปต์
คิดไว้แล้วครับก็บอกเลยแล้วกันว่าน่าจะเป็นเพลงช้าครับผมเพราะว่าอีเกียเนี่ยส่วนมากก็จะเห็นแต่เพลงจังหวะสนุกสนุกแม้กระทั่งโปรเจกต์ Double A ที่ผมมาร้องกับพี่ออสก็ยังเป็นเพลงสนุกสนุกอยู่เลยเพราะว่าจริงๆแล้วอีเกียเนี่ยคืองานโชว์เราจะเน้นงานโชว์ซะส่วนมากก็เลยเป็นเพลงสนุกนะครับเพราะว่ามันสามารถใช้งานได้
อืม
แล้วเราก็ไปเล่นทุกที่มันก็ได้กระแสตอบรับที่ดีแต่พอถึงเวลาที่เรา
อืม
อยากจะมีเพลงช้าบ้างพอซึ้งๆผมว่าน่าจะเป็นเพลงที่
อืม
ทำงานได้มากมากกว่าเพลงเร็วครับก็เลยอยากจะมีเพลงช้าครับ
อืมเมื่อไหร่จะได้ฟัง
ตอนนี้ยังบอกไม่ได้ครับผมเพราะว่าเราเพิ่งเข้าประชุมกันเองเพราะว่าสมาชิกเพิ่งกลับมารวมตัวกันได้หลังจากโควิด
อ่าฮะ
ได้ไม่นานนี่แหละครับจริงๆจริงๆเพราะว่าต่างคนก็ต่างไปทำธุรกิจส่วนตัวกันบ้างมีไปเรียนกันด้วยนะครับอย่างจปมือกลองก็เพิ่งจบแล้วก็เพิ่งรับใบประกาศนียบัตร
ค่ะ หลังจากที่ห่างหายจากโควิดกันไปพอมารวบรวมตัวเนี่ยมีต้องแบบเคาะสนิมอะไรกันไหมแบบต้องมาเข้าขามาเล่นเข้าขากันเหมือนเดิมไหม
จริงๆแล้ววงที่ผมเล่นกันอยู่เนี่ยเล่นดนตรีกันมาถือว่า15-16 ปีแล้ว
อืม
ที่เล่นด้วยกันมาถามว่าต้องเคาะไหมผมว่าไม่ต้องเคาะเลยครับแค่มองตาจริงๆก็รู้เลยนะเพียงแค่ว่าขอเวลาซ้อมนิดหน่อยแค่นั้นเพราะว่า เป็นการซ้อมแบบทำโชว์มากกว่าการมาแบบเฮ้ยต้องเล่นกันอย่างนู้นอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าการเล่นของอีเกียก็ไม่ได้ fix อยู่แล้วว่าต้องเล่นให้มันเหมือนเป๊ะหรือว่ายังไงแต่ว่าการโชว์มันสดเราสามารถต่อเติมเอ้ยเราชอบแบบนี้มากกว่าเวลาเราเล่นสดในเพลงนี้เราอยากใส่ลูกนี้เข้าไปเล่นแบบนี้ดีกว่ามันก็ได้กลิ่นอายที่แปลกๆใหม่ๆ
เรียกว่างานโชว์ไม่ซ้ำเพราะเล่นตาม feel หน้างานแต่รับประกันว่ามันไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่งติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดนึกถึงลูกทุ่งนึกถึงช้างไทย